ศูนย์ยิ่งใหญ่ไฮเทคนะครับ ได้มาติดตั้งกล่อง เพิ่มออกซิเจนนะครับทำให้รถวิ่งดีขึ้นนะครับกับรถ Mazda สอง นะครับมากับท่านผู้ใช้รถคันนี้นะครับจะถามความรู้สึกกันเลยครับหลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับมีอาการยังไงครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
ครับ ครับ
เป็นไงครับจากการติดตั้งกล่องเพิ่มออกซิเจนของเซฟพลัสแล้วนะครับ
ครับก็รู้สึกว่ารถวิ่งประหยัดน้ำมันขึ้นครับแล้วก็วิ่ง
ไป ครับประหยัดน้ำมันขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผม
คันเร่งเบาไหมครับอัตราเร่งดีไหมครับ
อ่าดีดีครับดีขึ้นครับก็เหยียบนิดเดียวก็ก็ขึ้นครับ
เหยียบนิดเดียวก็ขึ้นไปเลยใช่ไหมครับอ่า
ครับ
ไคลแม็กซ์สำคัญนี้ผมจะถามเลยนะครับว่าแต่เดิมเนี่ยมันมันกินน้ำมันกี่กิโลลิตรครับ
แต่เดิมมันประมาณเจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลลิตรใช่ไหมครับอ่าตั้งแต่อาจารย์ ให้ผมมาติดแล้วเนี่ยนะครับเพิ่มเป็นกี่กิโลลิตรครับ
ถ้าทางไกลก็อยู่ที่สิบสามครับ
การทางไกลสิบสามนะครับทางใกล้
ครับ ทางใกล้ในเมืองก็ประมาณสิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
อาจารย์อพอใจใช่ไหมครับ
พอใจมาก
พอใจมากนะครับครับขอขอบคุณมากครับอาจารย์ครับที่ให้ข้อมูลวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับ